ไหนวันนี้ใครมาหาถุงทอง
ตาแป๋วเลย
วันนี้พี่นิวมาเล่นกับถุงทองน
แม่หนู
เอฟ ซี มาถึงบ้านเลย
ะ
เอฟ ซี
ไม่กลัวเลยเหรอลูก คนแปลกหน้าหนูไม่กลัวเลยเหรอฮะ
กิน
ฮะ พี่นิวมาเล่นกับหนูเหรอลูกพี่นิวมาเล่นกับถุงทอง
ทางนี้ทางนี้
ทองสุกแล้วก็ทองกวาว
เอ้ยคุยด้วยอ่ะ
เอ อ มาทางนี้มาลูกมา เรียกเรียก เรียกเรียก
มามามา
แต่งตัวแต่งตัว
มามา
ถุงทองแต่งตัว ไหนไหนทองสุกเล่นด้วยทองสุกอยากเล่นด้วย
อันนี้ตัวเมียหมดเลยเหรอ
อืมทองสุกกับทองกวาวอยากเล่นด้วย
ถึงทองทองสุกทองกวาวทอง
ขอหนูเล่นด้วยน
โอ้ตะ
สร้อย
ะ
กบแน่น
ทองสร้อย
นี่ไงตัวเนี้ย
ถุงทองมานี่มาลูกมา มา นั่งรอใครลูกนั่งชะเง้อรอใครแม่ก็อยู่ในบ้านแล้วนี่ไงหนูจะไปนั่งรอใคร ฮะ
ขึ้นนอนวันนี้
เออ ไงลูกฮะ รอใคร
ตัวนี้ขี้อ้อนตัวนี้ขี้อ้อนสุด
อ้อนถุงทองขี้อ้อน ทองสุกก็ขี้อ้อน
ทองสุกอ้อนเนี่ยสามตัวเนี่ยอ้อนอะไร
ทองสุกก็อ้อนเหมือนกัน ทองกวาวก็ขี้อ้อนเหมือนก
ทองเอกั
น
ทองเอกทองซอสทองที
ใช่ไหมลูก หนูก็ขี้อ้อนค่ะ
นะครับ